เออ เนี่ยแล้วกูก็เอาของดีๆให้แฝดไปแล้วกูจะตั้ง
ไม่มีที่ตั้ง อ่ะเดี๋ยวผมใช้อันนี้ให้ ได้ปะโทรศัพท์ iPhone พอไม่มีเคสใช้แล้วมันลื่นมากเลย
คนหนึ่งละ
ทำไมกล้องพี่มันหน้าใสจังอ่ะ
อ้าวหีเว่ยก็งี้แหละ
หัวหัวหัว
หัวหัวหัว หัวสี่หัว
ทุกคนคะอย่าลืม follow ดีเจต้นหอมด้วย จะได้ขายของ
ดีเจต้นหอม อยู่ด้วยกันเหรอครับ พี่เตย
ทำไมกล้องข้ามองไม่เห็นแบบทางข้าและแฝดเนาะ
พี่ เหรอ
ก็อยู่คนละมุมกัน
อ๋อรู้ละเราต้องดูใน
ต้องไปวางตรงโน้น
iPad จะได้รู้ว่าคอมเมนต์อะไรบ้าง
ไม่ได้เรียนแล้ว
ไปซื้อกล้องกันอะไปซื้อกล้องกัน
ขอพี่ซันก่อน ถ้าพี่ซันไม่อนุญาตผมก็ไม่พาไป
เงินเรา
เราจะได้ดู
กล้องมันเสียแล้ว
ไลฟ์บ้างดีกว่า
ดูยังไงอ่ะ อ๋อ ดูเครื่อง
แฟนเพจ
ดูเครื่องพี่ อ้าว ดูเครื่องพี่เนยดีกว่า
แฟนเพจต้นหอมสวยมากเป็นเรื่องจริงเฮ้ยอ่านสองอันเลยอะ
แฟนเพจของพี่เหรอ ไหน
อย่าต้นหอม T O N H O R M
อ๋อ
อ้าว มากันหมดเลยสามสี่กล้อง สามสี่กล้องมาหมดเลยจ้า
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยแฝด
ครับพี่
ไอจีนี่มันแบบเข้ามาดูแฝดแปดร้อยไม่ธรรมดานะเว้ย
ใช่
มีแต่
เออ
มีแต่ชู้ทั้งนั้นเลยครับ มีแต่แฟนคลับพี่เป๊ก พี่
ทำไมเขาเรียกเป็กว่าคุณหลวงอะเราอยากรู้อะ
ทำไมเรียกพี่เป๊กว่าคุณหลวง
ถามเขาเซ
อืม งั้นเรียกหอมว่าคุณหลวม
รูหูที่หลว้
โอ ย
ม
อันไหนอะพี่หาไม่เจออะ
อะไรอ่ะ
T O N
T O N
H O R M
H O
นี่ไง
อ่าฮะอ๋อ
มีคนบอกพี่ต้นหอมน่ารักมากครับ
จริงๆแบบไม่ไม่ไม่ตอแหลเลยนะคะ
พี่แจ็คพี่แจ็คคนที่ทำรายการฟุตบอลน่ะ เขาเคยทำรายการฟุตบอลนะคนเนี้ย
แจ็คไหนวะ
อ้าวมันไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ
แจ็คตัวดำๆเล็ก
อ๋อเห็นว่ะ
แจ็คเล็ก
ๆไม่ไม่ไม่
พี่จ๋ามาเร็วนี่ตรงนี้ก็ได้อ่ะพี่หอมจะได้อ่านง่าย
เออ
ๆอ่ะ
อีจูนอีจูน
พี่หลิว แฟดค้างชื่อพี่หน่อยพี่เจ๋ง เจ๋ง พี่เจ๋ง ในนี้มิจะเป็นแบบว่า พี่ป่องสวัสดีครับ มาสอนพี่หอมถ่ายรูป
คุณหลวง
เรือนคุณหลวง พี่หอมพี่หอมเรือนอะไรดี
เรือนคุณหลวง ทำไมเรียกเป็กว่าเป็กผลิตว่าคุณหลวงอยากรู้ เราจะมาเรียน วันนี้เรามาเรียนเอ่อถ่ายรูปกับพี่แฝด
ได้หรือเปล่าวันนี้ได้ได้ความรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยฝ่ายมันต้องเอากระดาษมาโจทย์แล้วมันยากเกินไป
ใช่
คือผมก็จะอธิบายไอ้ที่มันแบบ
อืม
มีคลิปมีคลิปที่แบบว่า
ง่ายๆก็แล้วกัน
คนขาสั้นแล้วอยากถ่ายให้ขายาวไหมพี่
งัด ก็คือ
ไม่
ก็คือใช้แบบเลนส์กว้างๆอ่ะแล้วก็ แล้วก็งัดนิดนึงอ่ะ
เลนส์กว้างๆคือไม่ใช่เลนส์ portrait ไม่ใช่เลนส์
เลยกว้าง
fix หรอ
ใช่คือถ้าเลนส์ fix มันก็จะ
แต่เท่านั้น
ต้องถอยไกลแล้วก็ถ่ายเป็นเต็มตัวใช่ไหม
อืม
มันก็จะดู พี่ก็ใช้แอปดีง่ายดีแอปยืด
ไม่เอาเว้ยบ้านเบี้ยวเสียฟอร์ม
ๆไม่เอา
ไม่เคยใช้แอปยืดขานะคะ แต่ว่าสไตลิสต์ใช้ให้
ใช้แอปง่ายดี
อ่า
แฟดจำได้ไหมอะไรอ่ะพี่ปอง สอนไปก็เท่านั้นเสียเวลาแฟด
ใคร
พี่กาย
อีกาย มีคนเดียวอยู่แล้วแหละที่เม้นเร็วๆอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ยขำอ่ะ คิดถึงนะหลิว
ตะหลิวเหรอ
เสียดายเสียเวลาสอนพี่กายบอก วันนั้นพี่บอกให้ทำอะไรอ๋อ แฝดจำได้ไหมพี่ปองให้ผมทำอะไรแก้ปลดกระดุมเหรอ อาบน้ำโชว์เหรอ
ปลดเลย
ไม่ดีมั้งพี่ ก็คือ
เราต้องโจทย์เปล่าแฟร์
ก็คือใช้เลนส์ที่มัน ก็คือเลนส์คิดที่มันติดกับกล้องพี่มานั่นแหละ มีไหม
มีอีเนยมีอีกอันนึงอ่ะ
อ่า ก็คือใช้เลนส์อันนั้นอ่ะ
อ๋ออีนั่นก็เลน fix ว่ะอันเล็กๆที่กูเอามา
อ่ะเหรอ
แน่เลยอ่ะ
ฟิกหมดเลยเหรอ
อีกอันนึง
ไปซื้อกล้องใหม่แล้วก็กลับมาเรียนต่ออีกรอบค่ะ
ขอพี่ซันก่อนไหม
กี่บาทอะใช่ไหม Lumix อะ อีพี่ปาล์มก็แนะนำให้ไก่ใช้
ลูมิก
Lumix ไม่ใช่หรอ
ก็ ไป
มันนี่
แต่ไม่รู้ว่าพี่ชอบแบบ
อุ้ยไม่น่าเห็นกู
ชอบชอบแบบนี้หรือเปล่า
นั่งนี้แหละ
อันนี้สิบหกสองจุดแปด
สิบหกหนึ่งจุดหกหรออุ้ยสองจุดแปด
ใช่อันนี้สองจุดแปด
แล้วสิบหกคืออะไรอะ
ระยะ
ระยะที่มันจะชัดคือสิบหกเมตรหรอ
อันนี้ก็ได้ใช้อันนี้ก็ได้
นี่คือเลนส์กว้าง
ใช่ก็คือเวลาเนยถ่ายใช่ไหม แสดงว่าปกติเวลาเนยถ่ายเนยเนยกดลงแบบนี้ป่ะ
เนยชอบเนย
ยืนยืนแบบนี้แล้วก็ถ่ายแบบอย่างนี้ป่ะ
ใช่
อ่ะมันจะทำให้ที่หอมอ่ะอ้วน
โอ้ยถ้าแม่ที่แม่อ้วนคือเพอหนูแน่เลยอ่ะ
เออเพราะมึงนั่นแหละทำให้กูอ้วนมึงถ่ายไม่เป็น
คือเวลาถ่ายอ่ะ แนะนำว่าแบบ
อ๋อแอนเออแอนดีมาก
เราจะไม่ใช่
กล้องกล้อง
กล้องกล้องกล้องนี่เหรอ
ให้ดูกล้อง
ให้ดู
อุ้ยพี่แฝดแหง่นเมื่อกี้คือดีมาก
เผลอได้นะเราอ่ะ
งัด แอนแอนดีดี
คือคือ ให้ให้ระดับเนี้ยแล้วให้กล้องอ่ะมันตรงๆแบบนี้ใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะแบบ งัดนิดเดียวอ่ะ
เออ
แล้วการถ่าย portrait กับการถ่ายให้ให้ตัวยาวอ่ะการตั้งกล้องก็ไม่เหมือนกันถูกปะ
ยากละ <laughs> ทำไมคำถามยากจัง
อ้าว
เดี๋ยวนะ การตั้งกล้องไม่เหมือนกันหมายความว่าไง
ก็หมายความว่า
ถือกล้องเหรอ
ถือการถือกล้องอ่ะ
อ๋อ
มันก็แล้วแต่ compose ว่ามึงจะวางว่ามึงจะถ่ายไง
ก็คือ ใช่ก็ก็คือแล้วแต่แต่อันนี้จะอธิบายถ้าอยากให้พี่หอมดูขายาวใช่ป่ะ ก็
ถ่ายแงนขึ้น
ก็คือพี่หอมคงโพสท่าเอว curve อะไรของเขาอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
ก็ก็อาจจะถ่ายถ่ายแบบวางระดับ เอวก็ได้ เพราะว่าปกติเวลาถ่ายถ่ายใช่ป่ะแบบจะใช้แบบย่อย่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบต้องมองตรงนี้ไง
อืม
มันเลยทำให้แบบต้องย่อแต่ว่ากล้องอันเนี้ยมันมีรูป
อ๋อ
จอ
จอมันมีจอใช่ป่ะก็ไม่ต้องย่อแล้วก็ได้ก็คือดูมันมัน หัวมันจะโตอะไรเงี้ย
อื
ดูไงก็คืองัดงัดนิดเดียวอ่ะ
ม
นิดเดียวเสยเสยอ่ะ
อ่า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 
หรือถ้าแบบไม่ถนัดใช่ป่ะก็คุกเข่าแบบนี้เลยก็ได้
บางทีหนูก็คุกเข่า
เออคุกเข่าแบบนี้เลยแล้วก็เนี่ยแล้วก็ถ่ายอย่างนี้เลย
อ๋อ
พี่หอมก็จะดูขายาวขึ้น
ไหนแม่ไปลองซิไปยืนซิ
อ่ะลองลองลองเทส ว่าจริงไหม กับการยืนถ่ายอย่างเงี้ยกับการแบบ ย่อๆระดับเอวแล้วถ่ายอ่ะพี่หอมมันไหนจะ ดูเพียวกว่ากัน
เนยมันหลักง่ายๆเลยนะในการงัดขึ้น งัดขึ้นคือแหงนอย่างนี้เออ
ไม่หรอ
อ่ะ นี่ฮะตากล้องจำเป็นของเรา วันนี้ต้อง อ่ะกับการแบบว่ายืนถ่ายธรรมดาปกติ ดูดีว่า
เดี๋ยวนะ
แน่แน่แน่
ว่า อันไหนพี่หอมจะดูเพรียว แต่ก็ไม่ได้หมายว่างัดเยอะนะมัน คือบางทีบางคนมีเหนียงใช่ป่ะใช้ไปงัดเขาอ่ะ
เหนียงก็จะออก
เออเหนียงก็ออกอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
อืม อ่ะมึงไปยืนสิกูถ่าย
ก็อาจจะต้องก้ม ก้มหน้าลงกดหน้าลงอะไรก็ว่าไป
เนี่ยมันมืดอ๋อมึง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ต้องตั้งกล้องก่อนนะคะ
พันแล้วเต้นงูโชว์ พี่หอมวันไลฟ์นี้จะท้า กันถ้าถึงพันปลดกระดุม สอนอุ้ย <laughs> พี่ พี่ ที ซี อาร์ ที ซี อาร์ บอกว่าสอนพี่เนยสอนหมาดีกว่าค่ะ
ใครอ่ะอีต่ออี
เออพี่ต่อ
อี
ดอก
พี่ต่อ
ต่อ
อีเหี้ย
พี่ต่อ
โอ้ยดูไลฟ์แฟดดีดอกตะแหล
แม่มึงก็ไลฟ์ไม่ไม่ดู
เอ
เดี๋ยว
อ
สารแหน่
เดี๋ยวก่อนนะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
กูยังปรับกล้องไม่เป็นเลยอ่ะ
พี่เป็กไปไหนแล้ว
มันไม่มืดอ่ะอ่ะโอเค
พี่เป็กพี่เตยพี่ปองพี่หลิวพี่เจ๋ง ขออีกสองเม็ด อืม
อ๋ออันนี้
ต้องปรับแสงอ่ะ
แอนใหม่น้องแคปไม่ทัน อาจจะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะ
แต่มีแฟนคลับเยอะนะ
ดีดนิ้วแบบเฮีย
auto ไปก่อนแล้วกัน
พี่ต่อหัวเราะใหญ่นะ พี่หอมใช้โหมด auto ดิ
เออใช้โหมด auto อยู่
อันนี้เขากำลังเวิร์กช็อปกันอยู่นะครับ เขากำลังลองกล้องกันอยู่
โหพี่จะถ่ายไงก็ไม่พอ ขาแม่งใหญ่ชิเป่งอ่ะ อันนี้นางแบบขาใหญ่เกินอ่ะค่ะคุณครูถ่ายยังไงก็แบบ
ไม่เพียวอะค่ะคุณครู
เนี่ยอันเนี้ยพี่อ่ะ ใกล้เกินไป
รอ
แล้วก็งัดเกินไป
อ๋อ
คือ อาจจะ คือคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตูดใหญ่
<laughs>
ตูดใหญ่ก็คือตูดใหญ่
มักจะชอบรูปไม่ครึ่งตัวหรือไม่ก็เป็นรูปแบบ
หน้าเดียวเซลฟี่
ไกล เออหรือไม่ก็แบบเป็นไกลๆไปเลยถูกป่ะ
ใช่
อืม
ไม่อยากให้แบบถ้าอย่างเงี้ยคือยังไงก็ไม่มีทางลงโซเชียลแน่นอน
ใช่
ถูกไหม
ถูก มีรูปที่หนูถ่ายให้พี่หอมด้วย
ไหนไหน เนี่ยว่าอู้เนี่ยขึ้นเออใช่นี่มันสูงนี่หว่า ดูรูปไงอ่ะ คือปุ่ม อ๋ออันนี้จะต้องแบบถอยไปอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อ้าวหมดแล้วเหรอ
อืม
เอากดมาแค่คนละรูปเหรอ
อืม
ใช่
กล้องไม่ดีถ่ายมาไม่สวย
กล้อง
ที่ไปหายไปนะนี่คือกดกันแค่คนละรูปเหรอ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อาจจะให้ขาเขาลงมาข้างล่างอีกนิดนึงอะพี่เอ อะไรอย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยก็โอเคนะ
อืม
คือพี่หอมก็ดูก็ดูผอมนะดูสูงกว่าปกติ
อืม
อื
อืม
ม
อืม
ข้ามีปัญหาเรื่องการวาง compose รูปไงพอแบบ ถ่ายรูปไม่เป็นเงี้ยมันก็ออกมาไม่สวยอะว่าแบบให้อีนี่มันอยู่ตรงไหน
อ๋อ แต่ส่วนใหญ่สถานการณ์ที่พี่เนยไปพี่เนยไปไปถ่ายอ่ะก็คือตามแบบ ห้างอะไรอย่างงี้ป่ะ
ทุกใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะทุก
อีเวนต์งาน
ตาม
ที่อีเวนต์อะไรอย่าง
ตลอด
ตามห้างตามงานอีเวนต์
เงี้ย
บางทีก็ถ่ายแบบหลังฉากอะไรอย่างงี้ป่ะ
บางทีก็ถ้าเกิดที่ไหนแบบถ้าเกิด
แล้วแต่ลานจอดรถหรือที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย
อืม
เห็นรูปในไอจีพี่หอมล่าสุดที่อยู่ในร้านกาแฟอะ
ไม่ได้ดูอ่ะ แต่เปิดดู ในไอจีเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเพลงหายไปแล้ว
ได้มานีแต่วันเกิด
นี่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 
อ้าวยี่สิบนี่อ๋อเอ้ยก็ไม่ไม่เลวนี่ ก็ดีนี่
แต่ต้องทำได้ดีกว่านี้อีกเพราะว่าร้านมันสวยมาก
ทำ
นี่ก็ดีนี่ เนี่ยเขาก็วางแบบโคมไฟไว้ข้างบนพอดีเลยเลื้อยลงมา
เออ
ทีกระเท้าแขน ก็โอเคนะ
เออก็ก็สอนให้มันแบบเป็นกิจลักษณะบางทีแบบว่า
เออ โอเคนะ
มันมีมันมีในกล้องนี้ด้วยใช่เหรอแม่แม่เอาลงรูปเหมือนกัน
เม
ไม่แย่นี่ นะ แล้วก็ เออเปิดเลย
อันนี้คือกรณีร้านมันสวยไง
เออแต่ถ้าบางที่อ่ะ
บางที่ที่ที่แบบสถานที่มันไม่มันไม่สวยเออ
บางที่ที่มันแบบ สถานที่มันไม่เอื้ออำนวยอย่างเงี้ยแต่อยากได้รูปอ่ะเนอะแต่เออ
เออต้องวางคอมโพสยังไง
อืม ไหนมีรูปไหนที่เนยไทย
แม่
อยู่ในกล้องอยู่ในกล้องแม่
ไม่ที่แบบลงลงไปแล้วอ่ะมีปะ
ทุกคน ไปดูใน ไอ จี แฟดนะ
อันนี้เนยก็ถ่าย
อ๋อ